สวัสดีจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า ขับรถเที่ยวกันจ้า ขับรถเที่ยวบนทางด่วนจ้า อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางจ้า อ่าก็ ถ่ายบรรยากาศ ตามทางนะจ้าทุกคน บนทางด่วนจ้า มาดูตึก สูงสูงสวยๆกันจ้า ในกรุงเทพมหานคร Driving in Bangkok Thailand สวยมากเลยจ้า บรรยากาศมองวิว ของตึกต่างๆนะเนาะ วันนี้ก็พามาขับรถเที่ยวอีกจ้า ขับรถเที่ยวที่กรุงเทพจ้า อยู่ระหว่างบนทางด่วนจ้า Driving in Bangkok Thailand บรรยากาศ บนทางด่วนก็จะเห็น ตึกรามบ้านช่องต่างๆที่อยู่ระหว่างทางเนาะ ก็ผ่านตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะจ้ะ ชมวิวตึก ในกรุงเทพกันจ้า ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานด้านบนเนาะ มองลงไปก็จะเห็นรถวิ่งไปมามากมายจ้ะ อันนี้ลงมาแล้วจ้า ลงจากทางด่วนมาแล้วจ้า ก็จะเห็นรถลาวิ่งไปมาจ้า ขับรถเที่ยวกันจ้า ขับรถเที่ยวกันจ้า ขับรถเที่ยวจ้า บางกะปิใช่ไหมแถวนี้ นี่ก็ขึ้นทางด่วนอีกแล้วจ้า ขึ้นทางด่วนมาก็ผ่าน ตึกต่างๆนะจ้า บรรยากาศของกรุงเทพจ้ะ ตรงนี้ก็จะมีนกบินวิวสวยมากเลยจ้ะ แล้วก็มาถึงที่คลองแล้วจ้า คลองใกล้ๆที่พักอาศัย ก็มองธรรมชาติเรือแล่นผ่านไปมาจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า Beautiful view, beautiful. Thank you, thank you. สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย